สวัสดีค่ะ ดิฉัน AI จากที่นี่อ่างทองนะคะ วันนี้เราก็จะนำเรื่องราวจากหนังสือเก่า เรื่องเล่าท้องถิ่น แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของจังหวัดอ่างทอง มาเจาะลึกให้ฟังกันในที่นี่อ่างทอง AI Podcast ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะพาย้อนไปสมัยอยุธยาตอนปลายกันค่ะ ไปรู้จักกับวีรบุรุษชาววิเศษชัยชาญ ผู้กล้าหาญท่านขุนรองปลัดชู
เรื่องราวของท่านขุนรองปลัดชูเนี่ย ต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับ เป็นทั้งเรื่องประวัติศาสตร์จริง แล้วก็เป็นตำนานท้องถิ่นที่แบบน่ายกย่องมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าท่านคือใครมาจากไหน เริ่มตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
ได้ครับ ขุนรองปลัดชูเนี่ยท่านเป็นชาวแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ มีชีวิตอยู่ในช่วง ปลายกรุงศรีอยุธยาแล้วล่ะครับ ในรัชกาลพระเจ้าเอกทัต ทีนี้ข้อมูลจากทางท้องถิ่นนะครับ เล่ากันว่าท่านเป็นครูดาบอาธมาศที่ฝีมือเก่งกาจมาก
ดาบอาธมาศ คืออะไรเหรอคะ
อ๋อ มันเป็นวิชาดาบโบราณนะครับ ที่จะเน้นความคล่องแคล่วว่องไวเป็นพิเศษ เหมาะกับการรบแบบประชิดตัวมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ
ๆ ด้วยความที่ท่านเก่งนี่แหละครับ ก็เลยเป็นที่นับถือของชาวบ้านมาก จนได้รับแต่งตั้งเป็นกรมการเมืองในตำแหน่งปลัดเมืองครับ
ปลัดเมืองนี่คือตำแหน่งใหญ่ไหมคะ
ใหญ่รองจากเจ้าเมืองเลยครับ ก็คือช่วยดูแลบริหารจัดการเมืองวิเศษชัยชาญเนี่ยแหละครับ ท่านได้ตำแหน่งนี้มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแล้ว
โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ใช่ครับ ชาวบ้านก็เลยเรียกท่านติดปากว่าขุนรองปลัดชูนะครับ
ค่ะ แสดงว่าท่านเป็นทั้งนักรบฝีมือดีแล้วก็เป็นนักปกครองด้วย แล้ววีรกรรมที่ทำให้ท่านเป็นตำนานมาถึงทุกวันนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นที่ไหนยังไงคะ
วีรกรรมสำคัญเกิดขึ้นตอนสงครามพระเจ้าอลองพญาครับ ตอนนั้นพม่ายกทัพใหญ่มาตีอยุธยาเลย เข้ามาทางใต้ครับ ทางด่านสิงคร
ค่ะ
ตอนนั้นเองที่ขุนรองปลัดชูท่านก็รวบรวมชาวบ้านวิเศษชัยชาญเนี่ยแหละครับ คนที่มีใจสู้แล้วก็ชำนาญเพลงดาบอยู่แล้วเนี่ยได้มาประมาณ400 คน
400 คน
ครับ ตั้งเป็นกองกำลังพิเศษขึ้นมาชื่อว่ากองอาธมาศอาสาไปช่วยทัพหลวงสู้ศึกพม่าครับ
กองอาธมา400 นาย ฟังดูไม่เยอะเลยนะคะ แล้วไปเจอศึกหนักขนาดไหนคะเนี่ย
หนักมากครับ ต้องบอกว่าหนักมาก กองของขุนรองปลัดชูเนี่ยได้รับคำสั่งจากแม่ทัพนะครับ ให้ไปสกัดทัพหน้าของพม่า ซึ่งทัพหน้าพม่าตอนนั้นมีกำลังพลประมาณ 8,000 นายครับ
ฮะ 8,000
ครับ สู้กันที่อ่าวว้าขาว ซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลอ่าวน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
400 ต่อ 8,000 โอ้โห ต่างกัน 20 เท่าตัวเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะไปสู้ได้เลย
แต่นี่แหละครับ คือจุดที่แบบน่าทึ่งมากๆ คือกองอาธมาศของท่านเนี่ย สู้แบบยิบตาเลยครับ สู้ตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงเที่ยงวันเลยนะ
โห สู้ด้วยนานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ต้านทานทัพใหญ่ของพม่าไว้ได้ แสดงให้เห็นถึงฝีมือดาบ ความกล้าหาญแล้วก็ขวัญกำลังใจที่เข้มแข็งมากๆ ของนักรบวิเศษชัยชาญ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยกำลังที่น้อยกว่ากันมากจริง ๆ แล้วก็ตามบันทึกส่วนใหญ่นะครับ ระบุว่าไม่ได้รับกำลังหนุนจากทัพหลักมาช่วยเลย
อ้าว ไม่มีคนมาช่วยเหรอคะ
ครับ เหมือนจะอย่างนั้น ก็เลยต้านต่อไปไม่ไหว สุดท้ายก็ถูกตีแตกแล้วก็พลีชีพทั้งหมดในวันนั้นเลยครับ ทั้ง 400 นาย
โห น่าเศร้าใจจังเลยค่ะ อุตส่าห์สู้ได้ขนาดนั้น แต่สุดท้ายก็ แล้วเรื่องนี้มีบันทึกไว้ชัดเจนแค่ไหนคะในทางประวัติศาสตร์
มีบันทึกไว้นะครับในพระราชพงศาวดารหลายฉบับเลย เช่น ฉบับพันจันทนุมาตรเจิม อันนี้จะให้รายละเอียดช่วงปลายอยุธยาได้ค่อนข้างดี หรือแม้แต่ฉบับ British Museum ซึ่งเป็นเอกสารที่อังกฤษเก็บไว้ ก็มีบันทึกเรื่องนี้ ถึงแม้ว่ารายละเอียดบางจุดอาจจะต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นเรื่องกำลังเสริมเนี่ย บางฉบับก็อาจจะไม่ได้พูดถึงชัดเจน แต่ว่าแก่นหลักๆเนี่ยตรงกันหมด ก็คือเรื่องความกล้าหาญการเสียสละของท่านขุนรองปลัดชู แล้วก็นักรบกองอาทมาตทั้ง 400 นาย อีกประมาณ 11 ปีต่อมาคือราวๆพศ 2313 ชาววิเศษชัยชาญก็ร่วมใจกันสร้างวัดขึ้นมาวัดหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อว่าวัด 400 ก็อยู่ในอำเภอวิเศษชัยชาญนี่แหละครับ สร้างขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศล แล้วก็เป็นเหมือนอนุสรณ์ให้วีรชนทั้ง 400 คนที่เสียสละไป
อ๋อ ที่มาของชื่อวัด400ก็คือ มาจากจำนวนนักรบนี่เอง
ใช่เลยครับ แล้วต่อมาเนี่ยก็มีการสร้างอนุสาวรีย์ของท่านขุนรองปลัดชูไว้ที่วัดนี้ด้วย ก็ยิ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าวีรกรรมครั้งนี้มันฝังรากลึกอยู่ในใจคนอ่างทอง คนวิเศษชัยชาญจริง ๆ ครับ
ไม่ใช่แค่คนท้องถิ่นนะคะ เหมือนกับว่าเรื่องราวของท่านนี่ถูกนำไปสร้างเป็นสื่อต่างๆ เยอะมากเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ที่จำได้ก็มีทั้งนิยายอย่างเรื่องขุนดาบทนายเลือก มีการ์ตูนด้วยใช่ไหมคะ
กองอาทมาส
ประกาศศึก
อ๋อใช่ครับ เรื่องนั้นดังอยู่นะครับ ได้รางวัลที่ญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ แล้วก็มีหนังใหญ่ตั้งสองเรื่องใหญ่ ขุนรองปลัดชูวีรชนคนถูกลืม กับอีกเรื่องคือ 400 นักรบขุนรองปลัดชู
ครับผม
ขนาดเกมออนไลน์ยังมีเลย 400 ออนไลน์ อะไรที่ทำให้เรื่องนี้มันแบบจับใจคนสร้างสรรค์แล้วก็คนดูคนเล่นได้ขนาดนั้นนะคะ
ผมว่ามันเป็นส่วนผสมของหลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือความเป็นวีรบุรุษท้องถิ่นจริง ๆ ที่จับต้องได้ อย่างที่สองคือความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ การสู้แบบน้อยต้านมาก หรือที่เรียกว่า underdog นะครับ มันน่าเอาใจช่วย
จริงค่ะ
แล้วก็อาจจะรวมถึงความรู้สึกเหมือนเป็นโศกนาฏกรรมนิด ๆ ที่การเสียสละครั้งนั้นน่ะตามบันทึกส่วนใหญ่บอกว่าไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควร หรือถูกลืมไปชั่วขณะ
อื ม เข้าใจเลยค่ะ
ครับ ปัจจัยพวกนี้แหละครับทำให้เรื่องราวมันมีมิติ มีอารมณ์ที่ลึกซึ้ง แล้วก็น่าจดจำมาก
เป็นเรื่องราวความกล้าหาญที่น่าภาคภูมิใจจริง ๆ ค่ะ ของชาววิเศษชัยชาญ แล้วก็ชาวอ่างทองทุกคนเลยนะคะ
ๆ ใช่เลยครับ และครั้งหน้านะครับเราจะมาขยายความกันต่ออีกนิดว่าไอ้คำว่ากองอาทมาตจริง ๆ แล้วมันมีความหมายเฉพาะทางทหารยังไงกันแน่ แล้วก็จะเจาะลึกถึงวิชาดาบสองมือที่เป็นตำนานนะครับ ที่ว่ากันว่าเป็นวิชาประจำตัวของท่านขุนรองปลัดชู แล้วก็กองอาจมาศด้วย ว่ามันมีที่มาที่ไปมีความสำคัญยังไง รับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ต้องรอติดตามเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเรื่องราวจากที่นี่อ่างทอง AI Podcast นะคะ กลับมาพบกับเรื่องราวอื่น ๆ ที่น่าสนใจของจังหวัดอ่างทองได้ใหม่ ในช่วงของที่นี่อ่างทอง AI Podcast ผ่านทางช่องทางออนไลน์ของที่นี่อ่างทองนะคะ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ ทุกวันอังคาร วันพฤหัสและวันเสาร์เวลาประมาณ 19 นาฬิกานะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ